It's like a glitch I can't control. Someone's fucking with my.
สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้รถ รอเวลาออกที่สถานีไชยาอยู่ เดี๋ยวไปดูวิวข้างหน้ารถกันครับ เช้าเช้า จนถึงทุ่งสงเลยจากไชยาถึงทุ่งสงเลย ว่าวิวสวยๆ ตรงไหนบ้าง เดี๋ยวไปรอชมกันครับผม
ส่งผ่านปล่อยสายหน้าครับ
มี85ออกสถานีไชยา ตี 5:51 ตามเวลา เช้านี้ที่ไชยา ไปกันต่อ
สถานไชยา85ออกไป51ตามครับ แบกไชยาคือนาง85เวลา51ครับ
วันนี้เราควบ QC 5246 ทำขบวน ดูวิวกันครับ วันนี้มีบ่อน้ำร้อนควันขึ้นไหม ระหว่างไชยาไปท่าฉาง อะไรทางผ่านท่าปูนเหรอ เขาเรียกท่าปูนป่าวะจอด
ท่าปูนท่าอิฐตรงไหนท่าอิฐ
ไม่รู้แถวๆนี้เลยจ้า <laughs> ท่าอิฐแถวนี้ไหม ไม่รู้เหมือนกัน นี่ครับบ่อน้ำร้อน
ไม่มี
มีควันขึ้นหน่อยๆครับนั่น
น้อย
<laughs> ไม่ขึ้นหน่อยๆนี่ฝั่งนี้ก็มีนิดนึงแต่ปกติต้องเยอะกว่านี้นี่
อากาศมันเย็นก็ อากาศเย็นก็จะขึ้นเยอะนี่
แหมวันนี้ทุ่งโพรถเยอะจริงๆ สุราษฎร์แล้วครับสุราษฎร์ เราผ่านชุมทางบ้านทุ่งโพมาแล้วกำลังมุ่งหน้าไปสุราษฎร์ธานี หอยใหญ่ไข่แดงแรงฤทธิ์ สุราษฎร์ธานีแล้วจ้า นี่วันนี้ไม่ค่อยมีคนออกกำลังกายเลยอ่ะ
กลับบ้านหมดแล้ว
โอ้มี
เอออยู่ที่ทุ่งสงแต่ ตื่นเช้าไม่นอนไม่หลับ
ไปวิ่งเลย
ตื่นมาไม่ตี 5ไม่ออกไม่นอนไม่หลับ
ก่อนพี่ไปประจำเช้าเช้าอะทุกที่แหละตื่นเช้ามาก็ไปวิ่ง โอ้ร่างกายฟิตเปรี๊ยะยังกระติกเทอร์โบ
เฮ้ยเราใกล้ฟังตอนนั้นหน่อยเอ้ยวิ่ง5 โลแบบไม่แทบไม่ต้องหยุดพักเลย พอพักนี่เลี้ยวเลยทีนี้ต้องเดินใหม่ละ
ไม่ควิดเลยไม่ควิด
ฟิตแล้ว ไม่ไอ้ข้อมันไม่ค่อยดีแล้ว
จัดไปนะ มีโจ๊กด้วยนะถ้างั้นนะ สุราษฎร์ครับสุราษฎร์ สุราษฎร์ครับพี่สุราษฎร์ครับ ตามเวลา อ้าวช้าหนึ่งแล้ว เบาไปเบามา 6:23 6:33
บกล 85เดินหน้าไป4คันครับ4คัน
ใช่ครับ อุ้ยเสื้อเหลืองนี่
85เดินหน้าไปอีก3คันครับ3คัน
นั่นเหรอ
อุ้ยทำเงี้ย
85เดินหน้าไปอีก2คัน
เสื้อเหลืองอะเสื้อเหลืองอะ
เดินหน้าอีก1คันครับ1คัน อีก10เมตร5เมตรบกล85เบาแล้วหยุดได้ครับ
เอา บ่อจอด ครับบ่อจอดก็ไปซื้อร้านกาแฟร้านนี้ครับ กาแฟโบราณเลยยังใช้กระป๋องนมอยู่ อันนี้เลย แล้วก็สั่งชาร้อนกิน ครับบ่อจอดเดินมาแล้วครับ นี่ได้มาแล้วของกิน จ๊ะเอ๋ นี่ครับ วันนี้เราก็ได้ของกินมาแล้วครับนี่ครับ หนึ่งกระป๋องแบบนี้เลย ชาร้อน ปลาทุกโก อะไรเนี่ย ขนมจีบ
ปลาท่องโก ปลาท่องโก
ตอนนี้เรามีของกินแล้ว ประทังชีวิต ไปได้หนึ่งดอก ที่สุราษฎร์ธานี กองทัพต้องเดินด้วยท้อง มีจอตัดผมใหม่รอเลยเนี่ยวันเนี้ย
ครับ ไม่ได้โกนหัวนะแต่ว่า
ไปเลยครับไป85เดินทางกันต่อ
ตามเวลา
633ตามเวลา
ครับตา ออกไหว้ไปหน้าตามเวลาครับออกไหว้
บอกว่าทราบ ผมรู้บ่ทางไปหน้าเวลา34
มี6 2
<laughs>
ครับเที่ยวนี้ครับ
รีแล้วมี FC ทักมาพี่ถ่ายห้วยมุดให้มั่งเหรอ <laughs> พี่ก็ผ่านประจำเลยไม่ได้ถ่ายสักทีนะ พี่ถ่ายห้วยมุดให้มั่งนี่ครับกำลังจะเข้าห้วยมุดแล้ว ห้วยมุดซิตี้
ซิตี้
แล้วเราก็ผ่านห้วยมุดมาแล้ว ต่อด้วยนาสาร
เราจะพาไปทานเนี่ย
คนมีครอบครัวแบบนี้แหละเลี้ยงลูก คนรักลูกอ่ะ
เมื่อวานนี้นั่งคิดอยู่เจษฎา255เอาดีบอกว่า ไม่ว่าหรอหลุดทั้งหมดหรอยาวหร
ยาวแน่ๆนี่วิวสวยๆของนาสารครับ
ลงหน้าสำรอง ตามตา
ทับทาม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 เฮ้ยล็อกหน้ายัง40ก่อนดิ
อุ้ยสำรองแล้วมีเหรอ
40ก่อน
อ๋อนี่
โอ้สำรองเหรอ
สำรองก่อนแล้วก็40แล้วก็37
อ้าวเหรอ อ้าวต้องดูใหม่แล้วแหละ
หรือ40ก่อน โอ้ยลังเลล่ะ เฮ้ยถ้า40ก็เหลือ2ล็อกเอง
สำรองก่อนสำรองก่อน
85สำรองก่อน แน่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 
เอาโตโต้ครับโตโต้โตโต้ รอทางครับ นี่เรารอทางซะแล้วครับ
เออ
ที่เจอน้องโตโต้นาสารสเตชัน
ต้องสำรองก่อน นั่นอะไรไปทาบ ถามไม่เลยเมื่อวานนี้เจอมันนั่งอยู่ ไปสีมันมาไปสีสูง
รอทาง48ช้า2นาที ออกหน้าศาล710ช้า2แหมนกกระเต็นเกาะอยู่ตรงนี้เลยไปแล้ว โอ้โหแก้วมังกรไปออกอยู่บนนู้น
ไหนอะ
ผ่านนอกไปแล้วผ่านนอก
ยอดถึงนู่น
เรารับทราบ
148511
11
เราก็เข้าโค้งสถานีที่เป็นตัว S เลยครับ ห้วยปริก วันนี้แดดจ้าดีซะเหลือเกิน พี่จอร์จใส่แว่นแล้วครับตอนนี้
มันจ้าซะเหลือเกิน เฮ้ยมีจอดปะ
ไม่จอด
ไม่จอดเหรอ ไม่จอดก็ต้องรับหัวสิ
สถานีเข้าโค้งกับที่ห้วยปริก ถึงแล้ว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 
เรารวดเร็วอยู่แล้ว
เร็วทุกอย่างเบา
ทุกอย่าง
<laughs> ไม่ใช่แล้วไม่งั้นสาวไม่ติดแล้ว รูปหล่อขนาดนี้ เราจะถึงสถานีทานฮอแล้วณเพลานี้
อ๋อไม่มีตรงนี้แล้วแม่ เดี๋ยวต้องตี
เกี่ยวได้ไม่เป็นไร
ไม่ไหวแล้วแข็ง เหี้ย มีไว้แล้ว
ไปกันต่อฉวางครับ ออกทานคอแล้ว โลก ตอนนี้เราเข้าสถานีฉวางแล้วครับ แดดดีหลาย แล้วฉันเข้ามาช่องนี้ด้วยนะแหมช่องนี้เดียวนี่ นี่ช่องรูนี่ไม่ใช่รูนี่ <laughs> เนี่ยเดี๋ยว
ดูนี่ขนาดนี้เลยจะ ไปโดนอะไรมาวะ
น้ำเลยลอยน้ำ นี่เดอะด็อกมารออาหาร
น้ำมันเข้ายังไงอ่ะ ถูกกล้วยสุกแล้วลูก
ไป
แกไม่มีใครตัดแล้วอ่ะ
ลงไปเก็บ
700
ไปกันต่อ
น้องไม่ออก
ของฉันดิ พอเราต่อกล้องหน้า ไม่มีนกสักตัวหนึ่ง
นั่นไงบินอยู่
นกที่จะถ่ายแน่
เองของตาแต่เพื่อนบ้างเลย เฮ้ยเฮ้ย ตายเพื่อนเลยเลย
ชันดีชันดี เอ้า ว้าย น้ำยศครับน้ำยศ
ทางบ้านที่เจ็ดก็ตาม
ไอ้ไร ทีนี้เราจะผ่านเพราะท่านคล้ายแล้วครับวัดธาตุน้อย
หลักช้าง85ออก10เดี๋ยวทราบครับ
โอ้
นาบอนแล้วครับนาบอน
โอ้เสียง เสียงดังตลอดเวลา โอ้ย
มุ่งหน้าสู่ทุ่งสง น้ำ
เอาเก็บแล้ว
ถ่ายไม่ได้ ถ่ายบ่ได้ถ่ายบ่ได้
อบตตต
ถึงทุ่งสงแล้ว
ครับว่ารับน้ำมันเติมรถเติม
นี่ครับอ้าวคุณปู่จะลากตู้ไปไหนอะคุณปู่ เราก็ทำขบวนมาถึงทุ่งสงแล้วครับตอนนี้ ก็จบคลิปแต่เพียงเท่านี้แล้วละกันละจ๊ะ สวัสดีครับ